ไหว้ปู่ตาแสงหลักเมือง หรือเรื่องภูมิปัญญาชนเผ่า แหล่งอุตสาหกรรมลือเล่า ถิ่นเมืองเก่ามีดพร้าดี ซ้งกกยางเขียวขจี ที่แห่งนี้คือนาถ่อน องค์การบริหารส่วนตำบลนาถ่อน อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อย หมู่หนึ่ง ตำบลนาถ่อน อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม โดยชาวตำบลนาถ่อนมีเชื้อสายมาจากชนเผ่าไทยกวน ซึ่งเผ่านี้แต่เดิมตั้งถิ่นฐานอยู่ที่เมืองปุ่งลิง ทางตอนบนของประเทศลาวในปัจจุบัน โดยตำบลนาถ่อนได้รับการยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดกลาง ตำบลนาถ่อนมีสีสัญลักษณ์คือสีดำและสีเหลือง ซึ่งสีดำหมายถึงความอดทนอดกลั้น และสีเหลืองหมายถึงความบริสุทธิ์ ซื่อสัตย์ สงบ ปลอดภัย ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบลนาถ่อนมีคณะผู้บริหารนำโดย นายกายเมาลี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาถ่อน นายสง่าเมามีจันทร์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาถ่อน นายอลงกรณ์สิงห์เงา รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาถ่อน นางสาวพรทิพาสมจันทร์ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาถ่อน หัวหน้าส่วนราชการประกอบด้วย นายอาคมอัคนิต ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนาถ่อน จ่าเอกไพโรจน์บางทราย รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนาถ่อน นายจำเนียนยงยัน หัวหน้าสำนักปลัด นางสาวสุวเนตรธงยศ ผู้อำนวยการกองคลัง นายสิริชัยกัญญาเขียว ผู้อำนวยการกองช่าง นางดวงใจธนแสงสว่าง ผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม และนางระวีวรรณกุลชน หัวหน้าฝ่ายนโยบายและแผน ตำบลนาถ่อนมีกลุ่มผลิตภัณฑ์ชุมชนประกอบด้วย กลุ่มสานตะกร้าพลาสติก กลุ่มไส้กรอกสมุนไพร กลุ่มแปรรูปอาหาร กลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษ กลุ่มผลิตภัณฑ์มีดสวยงาม กลุ่มเลี้ยงไก่พื้นเมือง กลุ่มอนุรักษ์และพัฒนาการผลิตกระบือ กลุ่มทอเสื่อสานตะกร้าไม้ไผ่ กลุ่มปลูกพืชสมุนไพร กลุ่มทอผ้าพื้นเมือง กลุ่มจักสานกระติบข้าว ผลิตภัณฑ์กระเป๋าจากไม้ไผ่ กลุ่มเลี้ยงจิ้งหรีด กลุ่มวิสาหกิจชุมชนตีเหล็กนาถ่อน และกลุ่มข้าวอินทรีย์ ตำบลนาถ่อนแบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบสี่ หมู่บ้าน มีประชากรรวมทั้งสิ้น แปดพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ ครัวเรือน มีพื้นที่รับผิดชอบประมาณ สามสิบเก้าจุดแปดห้า ตารางกิโลเมตร หรือ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกจุดยี่สิบห้า ไร่ เป็นพื้นที่ทำนา หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ เป็นตำบลที่มีแหล่งท่องเที่ยว ความหลากหลายทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมไปถึงมีชนเผ่าที่สำคัญอาศัยอยู่ในตำบล ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบลนาถ่อน นำโดย นายก่ายเมาลี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาถ่อน พร้อมผู้บริหารและผู้นำชุมชน ได้มีการพัฒนาเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพให้กับชุมชน หากท่านใดได้มาท่องเที่ยวชุมชนนาถ่อน สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยคือ การได้มีโอกาสมากราบไหว้ขอพรสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชุมชนนาถ่อน คือศาลปู่ตาแสง บรรพบุรุษของชนเผ่าไทยกวน ซึ่งเป็นที่เคารพบูชา เชื่อกันว่าหากท่านใดมากราบไหว้ขอพร จะมีโชคลาภ มีความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต แคล้วคลาดปลอดภัย โดยจะมีการจัดงานบวงสรวงขึ้นทุกปี ตามประเพณีความเชื่อ สำหรับเรื่องอาชีพของชาวบ้านส่วนใหญ่ จะประกอบอาชีพทอผ้าพื้นเมือง รวมถึงทำเครื่องจักสานจากกก ที่ยกระดับจากภูมิปัญญาชาวบ้าน ต่อยอดมาเป็นอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนในปัจจุบัน การตีมีดสวยงาม ที่สืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น เริ่มจากการตีมีดพร้าที่ใช้ในครัวเรือนแบบภูมิปัญญาชาวบ้าน ยกระดับมาเป็นมีดพร้าสนามสวยงาม ส่งขายในกลุ่มผู้นิยมมีดพร้าสวยงาม เป็นการเพิ่มมูลค่าอีกทางหนึ่ง ทำให้มีรายได้เงินหมุนเวียนสะพัดในชุมชน นอกจากนี้ยังมีการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ มีเปิดบริการล่องแพชมธรรมชาติ ความสวยงามของลำห้วยบางฮวก ลำน้ำสาขาแม่น้ำโขง พร้อมมีบริการนวดสปาสมุนไพร ควบคู่กับการล่องแพให้กับประชาชน นักท่องเที่ยวได้ผ่อนคลาย รักษาสุขภาพด้วยการนวดสปาสมุนไพร พร้อมชมธรรมชาติความสวยงาม เป็นการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ เพื่อเป็นการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจของตำบล รวมทั้งเป็นแนวทางในการเข้ามาท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศอีกด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลนาถ่อน ขอต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากองค์การบริหารส่วนตำบลดอนยาง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี ด้วยความยินดียิ่งค่ะ